วันนี้เหล่าบรรดานักล่าฝัน True AF9 ค่ะ มุ่งหน้าขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ อาหารแมวมิโอ อาหารสุนัข Smartheart และไอศครีมเอเต้
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะที่ทาง AF Academy Fantasia นะที่ได้จัดงานซีซั่น 9 ครั้งนี้นะฮะก็ทำให้ทางแบรนด์ของ Smart Heart และ Mio เนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับรวมทั้งในเรื่องของทางบริษัท Perfect Component Group เองเนี่ยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้สนับสนุนงานในครั้งนี้
มีโอกาสได้รับชมหรือดูบ้างไหมคะรุ่นนี้
ก็ ประมาณ 70% นะฮะที่มีการดู
ค่ะ
นะก็มีการลุ้นนะของน้องๆ AF ทั้งหลาย
ค่ะ
ยิ่งรอบ final นี่เป็นอะไรที่พลิกล็อกกันมาก V8 นะที่ได้ขึ้นมาเพราะว่าคะแนนโหวตนิยมเนี่ยของประชาชนเยอะมาก
ค่ะ
เพราะคิดว่ายังไงแล้วก็คงได้เป็นอันดับหนึ่ง
วันนี้นอกจากที่เรามาขอบคุณแล้วเนี่ย พี่ๆเขาก็นำไอศครีมเอเต้มาให้พวกเราได้ชิมกันอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียว ก็อยากจะขอบคุณนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนนะคะในบ้านของพวกเรานะคะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยทั้งมีความสุขสนุกสนานได้เจอน้องหมาน้องแมวนะคะ และยังอิ่มอร่อยอีกด้วยนะคะ
นะครับผมโดยผู้บริหารยืนยันนะครับว่าจะคอยเป็นผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนรายการ True AF ต่อไปครับ
คงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่
เมื่อวันศุกร์นะ
ค่ะ
น้องๆเขามาออกรายการพี่ท็อปพี่ก้องเนี่ยผมติดตามเขาบ่อยมากนะว่างๆก็ต้องเปิดไปดูอะไรเงี้ยก็ได้เห็นตัวจริงแล้ว
น่ารักมะ
เหมือนในทีวีอ่ะ น่ารักเหมือนในทีวี
คุณพูดเหมือนจะมีนัยยะอะไรไม่ใช่ก็ตั้งใจฟังเกรงปากแน่นเลย
<laughs> ไม่ ก็คือแบบว่า มันก็จะมีแบบว่าเอ๊ะเวลาอยู่ในกล้องพอเจอข้างนอกหน้าไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอผมเจอเหมือนอยู่กันในทีวี
แต่อยู่ในกล้องของน้องๆเนี่ยเขาไม่แต่งหน้าไง แต่ออกมาเขาก็ต้องแต่งหน้าก็ต้องต่างกันนิดนึงสิคุณ
อ๋อ ก็โอเค
ก็ไม่เป็นไรน่ารักนะค่ะ
นะสวยหล่อครับผมอ่ะเรามากันถึง